สวัสดีค่ะทุกคน สุผู้สุคนพี่น้อง อันนี้รถไฟเด้อจ้ะ รถไฟที่จันปารีสนั่งมาซุมื้อนะจ๊ะ รถไฟสองชั้นนะ ที่จันปารีสเนี่ย เดินนั่งทำงานนะคะ นั่งมาทำงานทุกวันนะคะ ก็เช้าๆ นะ 7 โมงเช้าพี่น้อง ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะ ไปทำงาน เดินทางไปทำงาน นั่งรถเมล์นะคะ นั่งรถเมล์แล้วก็มาต่อรถไฟนะคะ ตอนนี้ก็เดินไปที่ทำงานนะคะ จันปารีสทำงานที่ฝรั่งเศสนะจ๊ะ สาวไทยต่างแดน สาวไทยในฝรั่งเศส ทำงานทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เช้านี้อากาศหนาวนะคะ เช้านี้อากาศหนาวมาก ฝนตกทุกวันค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะตกไหม แต่อากาศเย็นลงแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะ หิวข้าวจัง สถานีรถไฟใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่ ทำงานทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ทำงานทุกวันไม่ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้าน
Il était arrivé à peu près à la moitié des heures. La moitié des heures, on n'avait pas mis.
7 โมงเช้า เข้างาน 7 โมงนะคะ <laughs> แต่ไปสายเพราะว่ารถไฟมันช้านะ ก็ยังไม่สว่างนะ อู้เย็นจังเลย อากาศเย็นมากเลยพี่น้องค่ะ 7 โมงเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นช้านะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นก็ประมาณ8 โมงเช้านะคะ8 โมง8 โมงครึ่ง ตอนนี้อยู่ในปารีสแล้วนะคะ La Défense ที่ทำงานจันต้องเดินไปอีกนะคะ <laughs> โอเค ทักทายเช้าๆนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็ดูรอบๆเนาะใครที่ยังไม่เห็นนะ สาวไทยในฝรั่งเศสนะคะกิจวัตรประจำวันของจันปารีสก็ทำงานนะคะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าแล้วก็เลิกงานก็ประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะคะ กว่าจะไปถึงบ้านก็ใช้เวลาเดินทางพอสมควรนะคะ ตอนนี้คนจะไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าคนที่ทำงานออฟฟิศเขาเข้างาน9 โมงเช้านะ9 โมงคนจะเยอะแล้วรถจะแน่นนะคะในรถไฟนี่คือแน่นเปี้ยเลยล่ะค่ะ เบียดกันอย่างกับปลากระป๋องเลย แต่อย่างจันปารีสทำงานในครัวนะคะ จันปารีสทำงานเป็นกุ๊กร้านอาหารนะคะ ในครัวก็มาเช้าหน่อย เพื่อที่จะมาเตรียมของนะคะ มาเตรียมของเอาไว้ขาย เพราะว่าร้านอาหารเปิดให้ลูกค้าเข้าก็ประมาณ 11โมง45 นาทีนะคะ ตอน 11 โมงจันปารีสก็พักกินข้าวนะคะ เข้างาน 7 โมงเช้า ก็ยืนทำงานจนถึง 11 โมงนะคะ พักกินข้าวครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เริ่มงาน 11โมง45 เพราะว่าลูกค้าเข้า 11โมง45 ค่ะ ก็จะมีลูกค้าแถวๆนี้แหละค่ะที่ทำงานในออฟฟิศนะ แล้วก็มีนักศึกษาด้วยนะคะ เพราะว่าแถวนี้มีแต่ออฟฟิศค่ะ มีแต่ออฟฟิศแล้วก็โรงเรียนนานาชาติด้วยนะ แลกเปลี่ยน โรงเรียนการตลาด มีหลายสาขาค่ะ โรงเรียนสายอาชีพนะคะ นี่ก็ร้านอาหารนะคะ เนี่ยร้านอาหารนะ ใหญ่ๆ แล้วข้างในก็จะมีร้านอาหารเหมือนกัน Starbucks นะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่ก็สตาร์บัคนะ คนที่เขาทำงานร้านอาหารหรือว่าไอ้ร้านกาแฟอย่างเงี้ย ก็จะมาเช้าเพราะว่ามาเตรียมร้านนะคะ มาเตรียมร้านมาทำของเตรียมไว้ เพราะว่าที่นี่มีแต่ออฟฟิศก็เลยไม่ได้ทำงานกลางคืนนะ ทำเฉพาะช่วงเช้าจนถึงบ่าย 3ก็ปิดหมดแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่นี่จะเงียบนะ ไม่มีคนนะ เออ ไม่มีคน ก็ปิดนะคะ จันปารีสโชคดีที่ทำงานที่นี่นะคะ เพราะว่าได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะ โอเคนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้จันปารีสด้วยนะคะ กดกระดิ่งสีดำเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ โอเค ถึงที่ทำงานแล้ว จันปารีสก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ